สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เราเป็นคนเหี้ยเลย
เอาต่อดิยังไม่จบเลยเปิดคลิปเร็ว
พอแล้ว
เอาไว้ เร็ว
ทำไมมันช่างเร็วแล้ววะ
นี่หยดน้ำมีเสียงครับ
เฮ้ยโอ้โห นี่กูเล่นกระเป๋าแล้วมัน เหมือนได้โฟทัสเลย
แฮมูโตนะครับ เดี๋ยวดู ดูดิไอตัวใส่แว่นมุดแน่ไอ้เหี้ย ลบหกไอ้สัตว์
ต่อให้ด้วยใส่แว่นแทงเลย เมายัง
พี่เอามาไว้
เมายังพี่ปุ้ยอะเมายัง ไหนดูดิ
วางใหญ่เบลอเลย
จริงอยู่นะ โอ้ยน้ำหวาน สบายแล้วหาใบตองมาเร็ว
ตัดแล้ว
วางไว้วางไว้เปิ้ล
มา เป่าเร็วเป่าเป่าหน้ามันอะ ลมมันแรงน้อยเป่าเป่าไปนู้น เป่าเลย เราเอานั่นดิ
อะไร
แต่ยางอะยางรถอะ เอาเป่า เป่าเขานี้ดิ
พี่ตับสั้นๆ
เนี่ยเป่าดิ เดี๋ยวใครจะพ่นมันนี่ไง
ไม่ใช่ตับสั้นหน่อยมันยาว
ก็นะ ก็
เฮ้ยพี่พี่ น้ำหวานยอด
มันหักไม่ได้นะ
เดี๋ยวแตกแล้วเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก บุรี เดี๋ยวฟื้นบุรีเร็ว
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเหล็กอยู่ไหน
ได้ เป็นไง
ไม่เคยหวั่นไหว
โอ้โห สายฟินครับ
ไงเอาทุกอย่าง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ เดินห้า โอ้เดือนห้า
สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม
เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนห้า
ไม่ตกไม่ตกแม่งแล้วปลาเปยเฮีย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเลียโอ้โหเลีย
ยกรถ
เลีย
หืม
โอ้ยเนี่ยแหละเขาเรียกฟิน
เอานี้เอานี้นี่อันนี้
นี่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 โอ้โหเลีย โอ้โห ลิ้น ลิ้นได้ด้วย โอ้โหสายเลีย
สุดยอด
เนี่ยก๊อฟเสียดาย เลียเลีย ยกยกไปดิเสียงจบจบ
แสบคอเลยอ่ะ ขนติดคอ
มีตัวมีตัวมีตัว
โอ้โห อะไรอ่ะ เอาอะไรมาเนี่ย
ก็อย่าง
นี่ครับ เมื่อเช้า ตีปลาช่อนตัวใหญ่ กัดไม่โดนเจอปลานิลตัวใหญ่ ทำไงนะครับ
ยิงแม่ง
ยิงแม่งเลย
นี่ไปซื้อลูกดอกในตลาดมานะครับ ซื้ออุปกรณ์ในตลาด
นี่
นี่อุปกรณ์
นี่เดี๋ยวเราพบกันนี่
มาหมด หน้ากงหน้ากากนี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจองานใหญ่
โอ้โหนี่มันสายฟิน
อืมเดี๋ยวรู้
หาแดกกันล้างผลาญให้หมดไป
เอาไปทุกอย่าง
ครับแล้วแล้วก็
ฮะ เอออะไรก็ดูกระดิกแดกหมดอะ
เฮียกันแน่
เจอแต่แข็ง
โอ้ รู้จัก
รู้อะไร
นี่นี่ไอช่อนน้อยครับไอช่อน
นี่เมื่อก่อนอย่างนี้
เล็ก แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไรอะ ผอมอ่ะ
หอมหัวโต หัวโตเลย คุณไปเลย
นี่มันมันสไตล์ ไอ้เหี้ยนี่มันชนเผ่าเหี้ย
นี่ผมดำผมดำอยู่แค่ประมาณสองสามเมตรเนี่ยนะ
เขาหินมาไหม
เจอสี่ห้าตัวนะไปดึงอ่ะแล้วแบบ
บอกพี่ท็อปเอาตะกั่วเพิ่มด้วยนะ
ครึ่งโลเนี่ยไม่มีนะ
มึงให้พี่ท้อชุดมาด้วยนะกูเกลียด
มาเนี่ย ตัวเนี้ยโลกว่านะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โหตัวแรก ตกไม่แดกใช่ไหม
พี่โทพี่โท
นี่ครับ ตกตกไม่กินต้องยิง
ยิงอย่าง
ไสโลตัวแรก
ในน้ำโอ้โหนี่มาตีปลาช่อนนะแต่ปลาช่อนไม่แดกใช่ไหมเจอกัน
ปลานิน นี่ นี่เข้านี่ข้างแก้มเลยเนี่ยนี่ดูยิง ใส่โหดโอ้ยิงทะลุนี่เลยนี่
ถ่ายรูป
นี่ครับ โจเมื่อกี้แม่งว่ายมาผมหันซ้าย ไอ้เหี้ยหันมาทางขวาแม่งจ้อง ตัวมันหกเจ็ดโลอ่ะ แม่งจ้องกลางชีพมาเลยอ่ะยิงเข้าคางอ่ะยังไม่อยู่เลย
ดูลูกดูเหล็ก
ดูลูกดอกดิ เจ็ดไข่
อุ้ยแล้วไอ้นี่หลุดไปสอง
แม่งใหญ่มากเลยนะ
เอาแล้วสัตว์บันเทิง
นี่เหล็ก นี่เหล็กลูกดอกนะ
เหล็กหรือลวด
เหี้ยยังขนาดนี้เหมือนลวดเลย
ไอ้เชี่ยแม่งหลอกขายไปด้วยนะเนี่ยไอ้สัตว์
เว้ย
นี่ครับ สามเหลี่ยมฟิน ของเขาดีจริง
ไอ้สัตว์ไอ้ช่อนพี่
ใหญ่
ไอ้ช่อนใหญ่ โอ้ตรงนี้มันมีสองอ่ะ